สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุภาพวงแก้ว ชคท56-22 รหัส093ครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงโปรแกรม AdSurf นึงนะครับกำลังเข้าตัวติดตั้ง นี่ครับโปรแกรม AdSurf ขั้นตอนแรกก็คลิกเข้าที่โปรแกรม แล้วก็มันจะขึ้นมาบอกให้คลิก next อันนี้ผมเครื่องผมมีโปรแกรมอยู่แล้วก็เลย ขึ้นมาแบบนี้ก็ นี่ครับ คลิกโอเค นี่ครับ แล้วก็
แจ็คมาดูเลยสมัครโคตรเกรียนอ่ะ
คลิ กต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ next ไปเรื่อยๆครับ
ป้อนคำตอบสำหรับคำถามต่อไปนี้เป็นชื่อบรรพต
next อย่างเดียวครับ แล้วก็พิมพ์
ยมนี่แย่
นี่ครับ พิมพ์อะไรก็ได้ลงไปครับ
อ้าว
เดี๋ยวผม
อ้าวให้เป็นบรรพต ไอ้เหี้ยกูก๊อปมา
พิมพ์ไปอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็อีเมล
โคตรเกรียนเลย
พิมพ์อีเมลอะไรก็ได้ครับ มั่วไปเลย แบบนี้นะครับ เราทำการ next
มันไม่มาแล้ว
นี่ครับ ส่วนนี้เราต้องพิมพ์เพราะเราต้องใช้เข้าโปรแกรม
สมัคร ไม่มาแล้วแบบ สมัครเสร็จแล้ว แล้วทำไงต่อ
ไม่รหัสเน็ตก่อน
เนี่ยเน็ต
ไม่มีเน็ตใช้
ไม่ดี
นี่นะครับ เราก็ต้องพิมพ์ว่า root อ๋อ อันนี้รหัสนะครับ รหัส พิมพ์ไปให้1234ครับ แล้วก็ติ๊ก2อันเลยนะครับ แล้วก็ insert ไปเลยครับ แล้วก็รอติดตั้งเสร็จ รอไปก็ฟังเพลงไปก่อนแล้วกันนะครับ ดีเจครับ ขอเสียงเพลงดังๆหน่อยครับ โอเคครับ โอเคครับ แล้วเสร็จสิ้นแล้วเราคลิก นี่นะครับ ก็เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะสอน วิธีทำนะครับ เราต้องเข้าไปที่ แอดมินนะครับ แอดมิน นี่นะครับ เข้าไปตามนี้เลยนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับ root root แล้วก็รหัส1234 แล้วก็ล็อกอินไปเลยครับ แล้วจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ต้องการเปลี่ยนภาษาก็ตรงนี้เลยนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็ สร้างฐานข้อมูลใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็น เอาเป็น100แล้วกันครับ อันนี้ก็ต้องเป็น UTF-8 เหมือนข้างบนเลยนะครับ แล้วก็สร้างครับ
ชิบหาย
นี่ครับ ต่อไปเราก็พิมพ์นี่ครับ register แล้วก็พิมพ์ไปเลข2ก็ลงมือครับ แล้วก็จะมีช่องขึ้นมาอย่างนี้ เราก็พิมพ์ไป user ID user ID ครับ แล้วก็ user password
อาจารย์ชื่อมันเขียนในนี่เลยเปล่าวะ
อันนี้แล้วก็ pass นะครับ pass ass
กระทู้อ่ะ
แล้วก็ id
มันเขียนในงานนี้เลยใช่ปะ
อันนี้ความยาวที่สามารถพิมพ์ลงได้นะครับ สัก10ตัวกันครับ อันนี้ก็เป็น UTF-8
แม่ไปไหนอะแหลมทองเหรอ
เห็นรถปะ
ไปแล้วใช่ปะไปแหลมทองปะ ถ้างั้นจะได้ไปขยับรถ
เออ
แต่ก็จะกลับมาอีกป่ะน่ะ ไม่รู้
นี่ครับแล้วก็ล็อกอันนี้ด้วยนะครับ
ไม่กลับแล้วกลับตอนดึก
ล็อกอันแรก
จะได้จอดที่เหยียบย้ายรถ
แล้วเปลี่ยนนี้ด้วยเป็น UTF-8
รอยเค
มึงรู้ป่ะใครทำกูอะ
นี่ครับ แล้วก็บันทึกนะครับ
ไอเอิร์ธ
นี่ครับจะขึ้นมาหน้านี้
แค่เนี้ยนะ
แต่เราต้องไปพิมพ์สูตรก่อนนะครับ
มันก็ตั้งกระทู้เลยอ่ะ
อืม เช็คให้นะ
ไม่เช็คอ่ะ
สอนลงด้วยสอนกูลงไม่เป็น
นี่นะครับ ต่อไปเราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์ที่เราสร้างในนี้นะครับ ที่เป็น test 100ครับ
อยู่ฟังวะ
แล้วก็สร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็จะมีสร้างนี่อีกนะครับ อันนี้สูตรที่ต้องพิมพ์ลงไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เราก็มาดูสูตร register กันก่อนนะครับ
ไม่ทิ้ง
นี่ครับ เราต้องพิมพ์สูตรพวกนี้ก่อนนะครับ
VBA
GTA
ต่างหาก
HTML อะไรเนี่ยครับ
เข้าก่อน จะเจอกันไหมน่ะ
มันก็ต้องสอนสามอัน
เจอดิก็จอยเข้าไง
นี่ครับพิมพ์
สอน
นี่ครับตามนี้ก็
register แล้วก็ member แล้วก็ connect สามอันเลยปะ
อันนี้สำหรับสูตร register นะครับ
โอ้ยโคตรนานอ่ะ
ต่อไปก็สูตร member นะครับ
เจมส์ก็ก๊อป ก๊อปเร็ว เจมส์ของมึงก๊อปสด
สูตร member นะครับมันก็มี
อ่ะลอง
user
เจมส์ของมึงก๊อปเหรอวะ
แล้วก็ pass
ไอ้บอมก็ก๊อปไอ้บอมดิไอ้บอม
เนี่ย pass นี่ก็ user id อันนี้ก็ pass id นะครับ
เหมือนกูเลย
user pass นี่ครับ ตามนี้เลย
ลูกศิษย์กู
นี่ก็ อันนี้ก็พิมพ์สำหรับเวลาพิมพ์01เวลาสมัคร ได้ก็จะขึ้นแบบนี้ครับสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วตามนี้เลยครับ ถ้าเกิดใครต้องการพิมพ์ตามก็ stop แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ ต่อไปก็ดูสูตรในโฟลเดอร์นี้นะครับ นี่ครับสูตรนี้ เราก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ แล้วก็ต้องพิมพ์ตามที่ สร้างฐานข้อมูลด้วยนะครับ
คล้ายๆเหมือนน้อง
อันนี้ก็พิมพ์รหัส ที่ติดตั้งเลยนะครับ root 1 3 4เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ที่ชื่อที่เราสร้างฐานข้อมูลด้วยนะครับ UTS TEST 100นะครับ นี่ครับต้องมีนี้หมดต้องมี ตามนี้เลยนะครับ
เฮ้ยกูมี บ้านอยู่
ต่อไปแล้วก็จะ
มึงหายังหาบ้าน กูมีอยู่บ้านใส่
ตัวหลักที่เราต้องเข้าในเว็บให้มันขึ้นเป็นลิงก์ ล็อกอินนะครับ ลิงก์สำหรับล็อกอินสมาชิกนะครับ ต้อง register ครับ ต้องพิมพ์ตามนี้ครับ นี่นะครับ เราต้องพิมพ์
มีแต่เพลง
127.0.0.1
ทำยังไง
ทับ
ดูดิมึงทำดิ
test 100ทับ register
ดูแล้วดูอะไรเนี่ย
php นะครับ
ส่งมากูเคยได้เวิร์ดนะ
เราก็พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์มั่วๆไปเลยนี่แค่ทดสอบว่าได้หรือเปล่า
ไม่เวลาเอาไปใส่โพสอะ โพสยังไง
โพสอะ โพสอะไร
ลงเว็บอะ
อันนี้รหัสครับ
กระทู้อะอย่างเงี้ยเขาเรียกโพสไอ้สัส
ไปเลยครับ แล้วก็
เออเนี่ย
อันนี้ก็ชื่อ
นี่ครับ ถ้าเกิดได้ก็จะเป็นอย่างนี้
ชื่อเรา
ใช่ชื่อ
สมัครสมาชิก
เรื่อง
อันนี้ก็
เรียบร้อยแล้ว
อักษรเอารูปใส่ก็โหลดตามปกติอ่ะ
เราก็มาคลิกดูที่นี่นะครับ
ไม่ชื่อเราอยู่หน้าสุด
มืดอ่ะ
คลิกดูที่ admin index นะครับว่ามันเข้ามาจริงหรือเปล่าก็
ส่งก็ได้
เปิดดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดมันเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ตามมึงสอนกูลง AppServ หน่อยดิ ลองลง
ไอ้ตามมาแล้ว
ต่อไปนะครับ ก็จะสอนติดตั้งอีกโปรแกรมหนึ่งครับ
มันมี AppServ อยู่แล้ว
เป็นโปรแกรม
ก็ไม่สอนลง
แบบเดียวกันกับตัวนั้นนะครับ แต่ว่ามัน
อ๋อรูป
แตกต่างกันครับชื่อโปรแกรมว่า xampp นี่ครับ
ใหม่
มีอยู่แล้วหรือตอนที่สอนลงอ่ะ มาถึงก็สร้างโฟลเดอร์สอน
ก็โปรแกรมผมมีอยู่แล้วก็เลยต้องมันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ
เอางี้ดีกว่าเราทำเลยดีกว่า อะไรวะ
แล้วก็ next ครับผม
test ก่อนนะ test ก่อน test ก่อนลองสัก
next ครับอันนี้สำหรับโฟลเดอร์ต้องการอยู่ตรงไหนก็ next ครับ
อย่าเล่นเล่นหน่อยแต่
โล่งไง
ผมมีอยู่แล้วนะครับ
โล่งใหม่
ผมก็จะเปลี่ยนไว้ที่อื่น เปลี่ยนเป็น D นะครับ
ตอนแรกมันต้องสร้างโฟลเดอร์ใหม่
next ครับนี่ครับตามนี้แล้วก็ next
เทส
ขึ้นแบบนี้คือ นี่ครับ ก็รอมันโหลดจน
อืม ของกู
มัน
เสร็จนะครับ
ชื่อว่าอะไรวะ
ไอ้เนี่ยนะ
ไอเนี่ยฟิลเนี่ย
อืม งานกู
เขียนว่าอะไรดีวะโฟลเดอร์ตั้งว่าอะไรเราก็ตั้งว่า
เอามาเข้าไปดู
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมสอนวิธีการเปิดใช้นะครับ
test อะนะ test ก็ได้แล้วแต่เราจะตั้ง test อะไรก็ได้ ตั้ง แล้วก็
เฮียเศรษฐีแม่งกวนตีน
แล้วก็ไปที่ WW
รอครับต้องรอ
เก็บใหม่
แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่
เก็บใหม่เลย ทำโคตามนี้เอาก็สวยแล้ว
แล้วก็เอา
เหมือนอันดีน่าเลย จำได้
วิ่งได้ปะวิ่งเหมือนไอ้อารีนาได้ปะ
ไม่
ไอ้วิ่ง500,000 อ่ะ
นี่นะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวสอนวิธีใช้นะครับ ก็ขึ้นมาแบบนี้ครับ วิธีใช้ก็กด2ตัวแรกเนี่ยครับ
ต้องใช้เมาส์ด้วยนะเว้ย
เนี่ยถ้าเกิดขึ้นสีแดงแบบนี้แปลว่าใช้ไม่ได้นะครับ
เมาส์
ต้องไปแก้
มึงจะถ้าสอนทำแบบใช้ตรงนี้มันไม่หนักเลย
กูเล่นเกมลอยบอมได้ไอ้เหี้ย
นี่ครับแค่คลิก 2 ตัวเนี่ยครับ
พี่ด้วย เขาพี่
กดใช้งานก็สามารถใช้เลย ถ้าเกิดเป็นสีแดงนี้ก็ต้องไปลบโปรแกรม
ชอบเด้งนะ
AppServ ก่อนนะครับ แค่นี้ครับ ขอจบการรายงานแค่นี้ครับ
ก็ เอาตั้งหัวข้อกันทุกวัน